Z Edition 3ค่ะรถปี23.23เลยเกียร์ manual สำหรับคันนี้ค่ะเครื่องยนต์2,400 4ลูกค้าเลขไมล์20,000 กว่ากิโลเท่านั้นเลยคันนี้เท่าไหร่ดีคะ
เท่าไหร่ดีคะเสนอได้เลยนะคะหน้าลาน
เท่าไหร่ดีลูกค้าขอตั้งราคาที่ 290,000 บาท
290,000
290,000ค่ะราคานี้รับได้เปิดได้เลยค่ะ
ค่ะให้ราคาได้เลย
มาค่ะ29ราคานี้รับได้เปิดราคาได้
มีไหมคะ
มีไหมคะรับได้เปิดเลยลูกค้ามีราคาไหมคะหน้าร้านค่ะออนไลน์ค่ะเสนอราคามาได้เลย29 800,000ยังไม่ถึงลูกค้าค่ะราคาค่อนข้างห่างไกลเลย29ราคานี้รับได้เปิดราคาได้
ใช่แล้ว
เท่าไหร่คะ
หน้าลานเสนอไหมคะ
เสนอไหมคะมีไหมชมก่อนได้ลูกค้า29ไม่ได้เท่าไหร่ดี
เท่าไหร่รับคะ
กดเข้าร่วมมาชมแล้วลูกค้าอยากชมเสนอเพิ่มเติมสามารถแจ้งได้นะคะ
ใช่แล้วคุณลูกค้าหน้าลานสามารถเสนอราคาได้นะคะคันนี้
25มาแล้วขอบคุณค่ะลูกค้ายังไม่ถึงราคาอนุมัตินะขอราคานี้ก่อนได้ไหม28ได้ไหมคะ
280
มาค่ะ208,000ราคานี้
ให้ราคาได้
มาค่ะอีก30,000ลูกค้าราคานี้เปิดได้เลย208,000ค่ะหน้าร้านก็ชมอยู่ตอนนี้ออนไลน์ค่ะรับได้เปิดราคามาก่อนได้เลย
ค่ะ
ขออีก30,000ค่ะราคานี้25ยังไม่ถึงราคาอนุมัติลูกค้า28ราคานี้สอบถามให้
ใช่แล้ว
รับไหมคะ208,000ราคานี้สอบถามให้รับได้เปิดราคาได้
ลูกค้าหน้าลานรับไหมคะ
รับไหมคะหน้าร้านค่ะชมก่อนชมก่อนและมีราคาในใจเสนอได้เลย28รับไหมลูกค้าค่ะอีก30,000มาค่ะ28 28ราคานี้
เสนอราคาได้นะคะลูกค้าหน้าลาน
เสนอได้เลยลูกค้าขาเท่าไหร่ดีเท่าไหร่คะ
ตอนนี้
255ขอบคุณมากลูกค้าขอราคานี้ก่อนได้ไหมคะ27ได้ไหมเดี๋ยวลองสอบถามให้
270
207,000ได้ไหมลูกค้าราคานี้สุดๆแล้วมาค่ะเดี๋ยวสอบถามให้ได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการด้วยลูกค้าค่ะ255ก็ยังไม่ถึงขอราคา27ค่ะ
ค่ะ
มาเลยค่ะ207,000ราคานี้เปิดได้เลย
เปิดเลยไหมคะ
เปิดได้เปิดเลยหน้าร้านค่ะรับไหมออนไลน์ค่ะใครมีราคามาเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
หน้าลาน ค่ะ
ออนไลน์เปิดราคามาแล้วแข่งขันราคาเรเชนได้ได้มากกว่านี้เรเชนค่ะ207,000นะออนไลน์ให้ราคามาซื้อต่อไหมได้มากกว่านี้แข่งขันราคาได้เลยไม่ต้องรอลูกค้าหน้าร้านก็สามารถยกได้นะฮะ270,000 บาทราคาตอนนี้ที่ออนไลน์ซื้อต่อตามราคาได้ได้มากกว่านี้เรเชนได้ค่ะ270,000 บาทราคานี้กรรมการขายให้แล้วขายเลยนะลูกค้าขาได้มากกว่านี้แข่งราคาได้เลยเรเชนค่ะเขาเริ่มมาชมอีกหนึ่งท่านลูกค้ากดได้กดเลยไม่ต้องรอราคานี้ขายให้แล้วนะ207,000อยู่ที่ออนไลน์ได้มากกว่านี้เรเชนได้ค่ะ270,000 บาทราคาออนไลน์270,000 บาทราคาตอนนี้ซื้อต่อไหม270,000 บาท270,000 บาทนับหนึ่ง
นับหนึ่ง
270,000 บาทนับสองค่ะ
นับสอง
270,000 บาทราคาตอนนี้อยู่ที่ออนไลน์นะใช้ป้ายหมายเลขค่ะ30086ซื้อต่อไหมได้มากกว่านี้แข่งขันราคาได้เลยไม่ต้องรอกดได้กดเลยไม่เสียโอกาสลูกค้าค่ะหน้าร้านรีบยกนะ270,000 บาทนะคะราคานี้ที่30086 270,000 บาทค่ะราคานี้ที่ลูกค้าออนไลน์ นับ 3ไหมค่ะ
ตัวขายที่ออนไลน์นะคะ 270,000 บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข30086 30086 ประมูลได้เป็นในราคา 270,000 บาทขอบคุณออนไลน์ค่ะหัว